พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ไปยังท่าอากาศยานทหารสองกองบินหกกองทัพอากาศเขตดอนเมือง ในการทอดพระเนตรการแสดงการบิน เนื่องในโอกาสครบ แปดสิบแปด ปีกองทัพอากาศ เป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งของการจัดงานครบ แปดสิบแปด ปีกองทัพอากาศ จัดขึ้นระหว่าง เจ็ดถึงแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยกระทรวงกลาโหมได้ยกฐานะกรมทหารอากาศขึ้นเป็นกองทัพอากาศตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ กองทัพอากาศได้แสดงบทบาทสำคัญในการปกป้องอธิปไตยของชาติ การพัฒนากำลังทางอากาศให้ก้าวหน้าตลอดมา โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพอากาศจะมีอายุครบ แปดสิบแปด ปี จึงจัดงานนี้ขึ้นเพื่อเป็นเกียรติประวัติ แสดงถึงความภาคภูมิใจในเกียรติภูมิของกองทัพอากาศ และขีดความสามารถของกองทัพอากาศในการปฏิบัติภารกิจด้านความมั่นคง การสนับสนุนหน่วยงานภาครัฐและเอกชน การใช้ขีดความสามารถทุกด้านเพื่อช่วยเหลือประชาชน รวมทั้งแผนการพัฒนากองทัพอากาศในอนาคต และแสดงถึงความพร้อมของกองทัพอากาศ ด้านการส่งเสริมภาคอุตสาหกรรมการบิน และภาคอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ อันจะนำไปสู่การเป็นศูนย์กลางทางการบินในภูมิภาค